แม่ลุงจะถวาย
ไม่หนาวอาจารย์ช่วงนี้
เออไม่หนาวกันเรื่องไงช่วงนี้ แปลกดี
เหมือน
เอสกิโม
พวกแฟน
ถวาย ท่านครับแม่ทัพถวายวางไว้ตรงไหน
มาบอกดิอะไรอ่ะไม่รู้เรื่อง
เป็นผลไม้ ลูกหม่อนครับเป็นลูกหม่อนพันธุ์ใหม่
พันธุ์ใหม่
ครับ
พันธุ์ชื่อใหม่นี่นะ
แก่ๆก็หวานท่าน
พัน
แต่หวานไม่มากไป
ลุงคงทำค่ะ
อ๋อพันธุ์ลุงคงทำ
ลุงคงทำเป็นคนเอาต้นพันธุ์มาให้ปลูก
อ๋อลุงคงทำเอาต้นพันธุ์มาให้ปลูก
ถือโอกาสมาถวายเพราะว่าผมเป็น คนปฐม คนแรก เขาว่าได้ เพราะไปถางก่อนที่นั่น
นี่เก็บจากไหน
ที่บ้านนะ
มาบอกว่าท่านอีกอย่างว่า
หวานอย่างเดียวไม่ หวานแบบ
ต้นบุกเนี่ย บุกอ่อนบุก หวานนะไม่ใช่บุกขัน ผม เอาไปแกงประมาณ 4-5 ครั้ง น้ำหนักลดฮวบเลย วันเคยลดน้ำหนักกับตัวนี้ได้
แล้วท่านไม่เอาลดน้ำหนัก
แต่ประโยชน์อื่นผมไม่ทราบ
แล้วท่านต้องการเพิ่มน้ำหนัก
น้ำหนักลดเลยท่าน
น้ำหนักน้อยอยู่แล้ว
น้ำหนักลดเลย
บุกเหรอ
ไม่เอา
บุกครับ
บุกมันไม่มีไอ้
เพราะท่านรู้อยู่แล้ว
ธาตุอาหาร
แต่อันนี้เพิ่มน้ำหนักไหม
ลดเลย
อันนี้แหละตัวดี
ก็สำหรับตัวลดน้ำหนัก
แต่ถ้าดีนะ ก็ ลดแป้งข้าวแล้วก็มากินผักผลไม้แหละดี
ลดน้ำหนักดี แต่ถ้าเป็นบุกคันนะ ผมเคยกินที่ปากใต้แกงอยู่บ่อยที่สวนธรรมชาติอโศกมันมีเยอะ
กินได้
ครับเอามาแกงดีมาก แต่ไม่ทราบว่าลดน้ำหนักหรือเปล่าสมัยก่อนผมไม่ได้สังเกต
นี่ไง จะให้เจ้าดาวชิดเดือน ครูตุ๊กก็ได้ครูตุ๊กเขาอยากลดน้ำหนักครูตุ๊กลอยทรายอ่ะ
นั่นแหละครับ ทีนี้ ครับขอบคุณพ่อท่าน
ไปรับข้าว <laughs> ไปดูข้าว ชาวปฐมอโศกเก่านี่ ใช่ไหม
ปลูกข้าวสังหยด ผสมปลูกข้าวสังหยดถวายพ่อท่านไป
9:09 น.